กัน เห็นไหมครับว่าเขามีฟองซ่าขึ้นมาเห็นไหมครับ เกิดปฏิกิริยานะครับ ฟองซ่าขึ้นมาเลยนะครับเขย่าเขย่านะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับเป็น
สำหรับเพื่อนๆที่เคยติดตามคลิปของผมนะครับ อาจจะมีคำถามว่าระหว่างสูตรน้ำกระเทียมสูตรนี้นะครับ กับสูตรทะลวงหลอดเลือดที่มีส่วนผสมของมะนาว ขิง น้ำผึ้ง และคอมบูชานะครับ สูตรไหนมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน ผมขอแนะนำว่านะครับสำหรับผู้ที่เป็นความดัน ไขมัน หลอดเลือดตีบ ที่มีอาการเวียนหัว หน้ามืด เหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ มือชาเท้าชานะครับ ผมแนะนำสูตรทะลวงหลอดเลือดนะครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงแนะนำสูตรทะลวงหลอดเลือด เราไปดูเหตุผลที่เพื่อนๆเคยลองดื่มแล้วนะครับว่าเขามีเหตุผลอย่างไร
แจ้งอาการที่กินไปสองขวดค่ะ ขวดแรก เรื่องระบบขับถ่ายเห็นผลทันที อาการเวียนหัวจากที่เคยเป็นทั้งวันทั้งคืน ก็นานๆเป็นที ขวดที่สองกินได้ครึ่งขวด อาการเวียนหัวแทบไม่มีแล้วค่ะ สั่งเพิ่มอีกสองขวดนะคะ ความดันปกติดีใจมากครับ ผมกินหมดสองขวด ดีจริงครับ ก่อนมาหาหมอ ความดัน หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ดีมากเลยครับ ผมเป็นความดัน หลอดเลือดตีบ แขนและมือไม่ค่อยมีแรง ตอนนี้ดื่มหมดแค่สองขวด หมักกับขิงและมะนาว ดีขึ้นมากเลยครับ ตอนนี้สั่งเพิ่มแล้วครับ
ขอบคุณคอมบูชาค่ะ จากไขมัน สามร้อยหก เมื่อวานไปเจาะเลือด วันนี้ฟังผลเลือด จาก สามร้อยหก เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คุณหมอสงสัยว่าทำได้ยังไง ขอบคุณจริงๆ ที่มีสิ่งดีๆแนะนำ